กิจกรรมฮูลาฮูปที่ดูเหมือนเป็นกิจกรรมธรรมดาครับ
ครับผม ครับผม
ในแง่ของฟาโค้ดอะ
ครับ
นำมาใช้เพราะอะไร
อืม
และสร้างการเรียนรู้อะไร พร้อมกับประยุกต์ไปใช้กับเรื่องอะไรได้บ้างครับ หลังจากผู้เรียนได้เรียนรู้แล้ว
ครับ กิจกรรมฮูลาฮูปนี่เป็นเหมือนกิจกรรมที่ง่ายมากเลยนะครับ เราเพียงแค่เอาวงฮูลาฮูปมาหนึ่งวง แล้วก็มีคนประมาณ เก้า คนถึง สิบ คนต่อหนึ่งวงนะครับ ใช้นิ้วชี้ร่วมกันวางฮูลาฮูปแล้วก็ทำให้ลงแล้วก็ขึ้นมา ดูเหมือนง่ายมากครับ แต่อัตราประสบความสำเร็จยากมากครับ เราจะได้เห็นว่าเวลาที่ไม่ประสบความสำเร็จ เวลาที่ดูเหมือนง่ายแล้วเหมือนเข้าใจทุกคนเข้าใจในสิ่งที่เรานำเสนอไปแล้ว แล้วมันไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย เรา acting ยังไง เราทำงานยังไง เรามีท่าทีการแสดงออกยังไง เห็นการทำงานของคนในวงว่าทำงานยังไง สั่งมาเลยเดี๋ยวฉันทำ หรือว่าอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ ปฏิเสธไปก่อน หรือว่าเราให้กำลังใจซึ่งกันและกันเมื่อเกิดความผิดพลาดนะครับ หลักการที่ใช้ก็คือเราอยากที่จะทำให้การทำงานเป็นทีมเนี่ยที่ดูเหมือนง่ายๆเนี่ยครับ มันมีความผิดพลาด เราอยากที่จะเห็นสิ่งนั้นเพื่อที่จะดูว่าเขาดูแลความผิดพลาดของทีมยังไง ดูแลทีมยังไงเพื่อที่จะทำให้กิจกรรมเนี่ยเราบรรลุเป้าหมาย ประมาณนี้ครับ สามารถประยุกต์ใช้กับอะไรได้บ้าง ประยุกต์ใช้กับในเรื่องของภาวะผู้นำก็ได้นะครับ มองเห็นว่าผู้นำในแบบต่างๆ ดูแลกิจกรรมนี้ยังไง ผู้นำในแบบต่างๆเนี่ยแสดงออกต่อการดำเนินกิจกรรมนี้ยังไงบ้างนะครับ สามารถใช้ในเรื่องการสื่อสารที่อาจจะต้องมีการ assertive แสดงความเห็นของตัวเองด้วย โดยที่ไม่มีความขัดแย้ง หรือว่าแม้กระทั่งมีความขัดแย้งเราดูแลเขายังไงเนี่ยครับ
ครับ
ในเรื่องการสื่อสาร ในเรื่องการทำงานเป็นทีม หรือว่าทีมสัมพันธ์ก็ได้นะครับคือกิจกรรมเป็นทีมนี้จะค่อนข้างชัดว่าเวลาเกิดความผิดพลาดเนี่ยเราดูแลซึ่งกันและกันยังไง
อืม อืม
เรามีแนวทางในการสร้างแรงบันดาลใจในการโน้มน้าวเพื่อที่จะทำให้แต่ละคนเนี่ยตั้งใจทำสิ่งนั้นเพื่อที่จะทำให้บรรลุเป้าหมายร่วมกันได้ยังไงบ้าง เวลาที่ทีมเจอแรงกดดันต่างๆจากภายนอก ทำอะไรไม่สำเร็จสักทีเนี่ยเรามีท่าทียังไงเราดูแลกันยังไงประมาณนี้ครับ
อืมโอเค